สวัสดีครับ วันนี้ทางทีมงาน TruckExpert จะพาทุกท่านมาชม แนวทางการดัดแปลงรถบรรทุก หก ล้อใหญ่ ให้กลายเป็นรถบรรทุก สิบสอง ล้อนะครับ สำหรับงานนี้จะเป็นการใช้พื้นฐานรถ HINO FG ที่เป็น หก ล้อรุ่นใหญ่ ขนาด สองร้อยสี่สิบ แรงม้า และมีความยาวส่วนตัวถังอยู่ที่ เจ็ดจุดสามห้า เมตร โดยนำมาติดตั้งเพิ่มเพลาหลังและเพลาหน้า ซึ่งเป็นระบบถุงลมยกได้ทั้งสองเพลา ข้อดีของการดัดแปลงแบบนี้ก็คือรถของเราจะบรรทุกน้ำหนักได้มากขึ้น ตามจำนวนของเพลาที่เราติดตั้งเพิ่มเข้ามา โดยคิดง่ายๆแบบนี้ครับ รถ หก ล้อใหญ่ตามปกติจะได้น้ำหนักบรรทุกที่ สิบห้า ตัน เพิ่มเพลาท้าย หนึ่ง เส้นก็จะเพิ่มน้ำหนักบรรทุกได้ สิบ ตัน แล้วก็เพิ่มเพลาหน้าอีก หนึ่ง เส้นก็จะเพิ่มน้ำหนักบรรทุกอีก ห้า ตัน รวมเบ็ดเสร็จจากเดิม สิบห้า ตันก็จะกลายเป็น สามสิบ ตันนะครับ แต่ทั้งนี้น้ำหนักบรรทุกจริงอาจจะลดหย่อนไปกว่านี้เล็กน้อยตามผลของการคำนวณทางวิศวกรรม แล้วก็ข้อดีอีกข้อหนึ่งก็คือประหยัดเงินลงทุนกว่าการที่ไปซื้อเป็นรถ สิบสอง ล้อแบบมาตรฐานจากโรงงาน สำหรับงานนี้ก็จะ advance ไปอีกขั้นด้วยการที่เพลาหลังและเพลาหน้าที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยจะเป็นแบบเพลาถุงลมที่ยกได้ ซึ่งการที่ยกเพลาได้นี้ก็เรามักจะใช้ตอนที่รถวิ่งตัวเปล่าหลังจากที่เราลงของเสร็จ ซึ่งการที่ยกเพลาได้เนี่ยจะทำให้รถประหยัดน้ำมัน และก็ประหยัดการสึกหรอของยางได้อีกด้วย ก็เป็นอย่างไรบ้างครับ มีความคิดเห็นอย่างไร ชอบไม่ชอบอย่างไรรบกวนคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ ถ้าท่านชอบรบกวนช่วยกดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ